สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็ มีกิจกรรมแจกคูปองจาก ROV อีกแล้วนะคะ ก็100คูปองเปิดเพื่อรับนะคะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่ กำลังส่งคูปองให้คุณรับฟรี100ปอง นี่ทุกคนเราสามารถรับฟรีได้100ปองนะคะ แต่เราต้องเติมเงินอย่างน้อย 90 คูปองอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเติมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เติมคูปองมาแล้วนะ เราเติมไปประมาณ 100 บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามากดรับตรงนี้เลยอ่ะก็คือยินดีด้วยคุณได้รับ 100 คูปอง แค่นี้โอเค ทุกคนก็คือ ได้รับคูปองฟรีไป100คูปองนะคะ แต่ต้องเติมอ่ะก็คือเหมือนว่า1แถม1อ่ะแบบว่าเติม100ก็แถมไปอีก100อะไรประมาณนี้นะคะ ช่วง
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เขาบอกว่า 5 วันเท่านั้นจะเป็นกิจกรรม 5 คูปองคว้าสกินนะคะ ทุกคนตั้งแต่วันที่ 29 มกรานะคะ จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ทุกคน 5 วันเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราเล่นเนี่ยเราไม่เคยกดได้สัก skin เลยนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วย แต่เราจะมีสูตรเทคนิคมาบอกเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนมานะคะ หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายวิธีการเล่นก่อนนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะได้รับส่วนลดทุกๆ 24 ชั่วโมง ซึ่งส่วนลดมันจะอยู่ข้างบนนะแล้วก็สามารถดูของรางวัลได้ตึ๊ดๆๆตามนี้เลยกฎกติกานะคะตาอัญเชิญ skin legend อะไร สุ่ม1ครั้ง5ปอง สุ่ม10ครั้ง50คูปองประมาณนี้นะคะ คือเดี๋ยวเราจะอธิบายการเล่นนะคะ ทุกคนเห็นช่องตรงนี้ไหม ช่องตรงนี้นะคะก็คือฝั่ง ซ้ายมือนะคะ ที่มันเป็นแถบยาวๆเนี่ยก็คือ skin ที่เขาจะเอาเข้ามาในนี้ตรงหน้าหลักนะคะ ซึ่งเราสามารถกดได้ แต่ถ้าเรากด 10 ครั้งเนี่ย คือครั้งแรกมันจะลดให้เหลือ มันจะเพิ่มนะคะ แปลว่าให้เล่น 15 ครั้ง เราก็มากดเลือก skin ที่เราต้องการนะคะ ซึ่งถ้าคนแย่งกันเยอะเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้รับเยอะนะคะ ตอนนี้คือกิจกรรมมันเพิ่งเข้าไง ปกติคนมันจะแย่งกัน1,000กว่านะ แต่ตอนนี้เพิ่งมีแบบว่า 500 เกือบ 600 คน ซึ่ง skin เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงแถบซ้ายนะคะ ทุกคนสามารถเล็งได้นะว่าทุกคนจะเลือกเป็น skin ไหนอะไรยังไงนะคะ แต่กิจกรรม 5 คูปองคว้าสกินเนี่ย มันต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะทุกคน เพราะว่า ถ้าเรารีบเราก็จะไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะคะว่า 15 ครั้งแรกเนี่ย 45 คูปองเราจะได้ skin อะไรนะคะ แต่คือเราอะจะแบบว่า เล็งก่อนไง เพราะว่าบาง skin เนี่ยเราคิดว่าเรามีละ คือเราจะเล็งเป็น skin ปุ่มนะคะ นี่ skin ปุ่มไวโอเลต ดูอันไหนจะหมด แล้วก็ เล็งตอนช่วงวิสุดท้ายเนี่ย แล้วก็ค่อยกด มา นี่ skin ปุ่มยืนยัน ผู้เล่นคนอื่นได้รับไปแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ คือ เดี๋ยวเราจะลองเล็งตัวนี้นะ ซิเปล่า เดี๋ยวรอ skin มัน run มานะคะทุกคน ซึ่งกิจกรรมเนี่ย skin มัน run เรื่อยๆอยู่แล้วนะ ไป กดยืนยัน ไม่ได้นะคะนี่ กดซ้ำไป ไม่ได้ คือบางคนเนี่ย เขากดแค่ 5 คูปองเขาก็ได้เลยเนี่ย มันก็จะขึ้นนะคะว่า การันตีได้อีกกี่ครั้ง เริ่มไม่ได้ละ เนี่ย มันมีอีก 105 ครั้ง คือเราว่าเรากดไม่น่าได้แล้วทุกคน เพราะว่า เหลืออีกตั้ง 149 ครั้งถึงจะได้นะ แต่ถ้าเป็นพวก skin limited นะคะทุกคน เนี่ย มันจะจำกัดใน 10 ครั้ง 20 ครั้ง มันจะได้นะ คือ skin เนี่ย คนมันแย่งกันไม่เยอะ คือเราหมดไปแล้วนะคะ 200 คูปองเสียไปแบบฟรีๆ ซึ่งทุกคนมันต้องเล็งดีๆ แล้วก็ใช้ความใจเย็นนะคะ ในการที่ เราจะกด skin ได้นะ แต่เราเนี่ยกดไม่เคยได้นะ แต่ถ้าเป็น skin ระดับ limited เขียวเนี่ย น่าจะกดได้อยู่นะทุกคน ก็เหมือนเสียคูปองไปฟรีๆอ่ะ เดี๋ยวเรามากดรับรางวัลนะคะ มันมีให้ส่งทีเดียวปะ กดรับไปเลยนะคะ เสียดายตังค์ ตั้ง 200 ปองแน่ทุกคน พอละ คือเนี่ยเราอะไป แบบว่า มี น้องมีเพื่อนนี่แหละที่รู้จักกันนะคะ เขา กดแค่ 5 คูปองเขาก็ได้เลยนะทุกคน แต่เราคิดว่า เล่นทีละ 5 คูปองเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะ เดี๋ยวลองกดให้ดูอีก สักรอบนึงนะคะ แต่รอบนี้ก็เดี๋ยวจะเล็งเป็น skin ปุ่มไปละกันนะ เนี่ย นี่ skin ปุ่มไวโอเลตเหมือนเราจะน่าจะยังไม่มีนะ มา แต่คนแย่งกันเยอะมาก skin ปุ่มอะ นี่ไป อ่ะ สุ่มไปแล้วคนอื่น โอเคค่ะ มา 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 เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่ง เนี่ยไม่มีใครแบบว่าได้ซิเบล่าไปเลยอะทุกคน ได้เพชรนะคะ จบไม่ได้ คือเราว่าดวงเราเนี่ย มันไม่น่าอยู่กับกิจกรรมนี้นะ เราว่าเดี๋ยวเก็บตังค์ไปเล่นกิจกรรมอื่นดีกว่า หมดไป200แล้วอะ ได้แต่เพชรนะคะ อาจต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะ ใครที่กดได้กี่สกินก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ คือมันจะมีคนที่เขารับกดอยู่นะคะทุกคน เพราะว่า คนที่เขารับกดอะทุกคน ตามกลุ่ม RV แต่ต้องดูด้วยนะว่า ดูแบบน่าไว้ใจไหมอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวรอ 31 จะรับสกินอาเลนฟรี คืนความสุขนะคะ ไปเดี๋ยวเรามากดรับทั้งหมดนะคะ ได้มา 270 เพชร โอเค หมดไป 200 คูปองไม่ได้อะไรเลยนะคะ ได้แต่เพชร ใครที่กดได้แล้วก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ คือเราเล่นกิจกรรมนี้คือไม่ได้จริงๆทุกคน มันไม่เก่งจริงๆ คลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย